คลองฟูนันพันล้านของเขมรกำลังจะกลายเป็นแค่คูน้ำเน่า เพราะเวียดนามเก๋าจริง เขาสร้างกำแพงทะเล ปิดปากคลองดื้อๆเลยครับ แล้วที่แสบกว่านั้น งานนี้ไทยเรากลับได้ประโยชน์เต็มๆ แบบงงๆ ไม่ต้องออกแรง เกิดอะไรขึ้นถึงพลิกล็อกได้ขนาดนี้ ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าวุ้นเส้นเขาพลาดท่าอะไรไป ฮะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินเรื่องคลองฟูนันเตโชของกัมพูชากันมาบ้างใช่ไหมครับ โครงการมูลค่ามหาศาลกว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ที่ทางฮุนเซน หรือที่หลายคนเรียกกันว่าวุ้นเส้นกับลูกชายของเขานี่แหละ เปล่าประกาศไปทั่วโลกเลยนะ วันนี้จะเป็นเส้นเลือดใหม่แห่งศักดิ์ศรีของชาติเขาเลยทีเดียว แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทั้งหมดที่ว่ามานั่นน่ะ มันกำลังจะกลายเป็นแค่คูน้ำจืดๆ ที่อาจจะไม่มีเรือสินค้าลำใหญ่ๆ อยากจะวิ่งผ่านเลยแม้แต่ลำเดียวทำไมนะเหรอครับ เพราะเวียดนามประเทศที่กัมพูชาพยายามจะหนีให้พ้นอิทธิพลมาตลอด เขาไม่ได้แค่แสดงความไม่พอใจนะครับ แต่เขาเล่นใหญ่ เขาหงายการ์ดใบสุดท้ายที่ทำให้กัมพูชาต้องจุกออกไปเลย เวียดนามเขากำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่ากำแพงทะเลที่มีความยาวถึง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ไม่ใช่แค่สะพานข้ามธรรมดานะครับคุณผู้ฟัง แต่นี่คือการถมทะเลเพื่อสร้างเป็นถนนขวางหน้าปากคลองฟูนันแบบซึ่งๆเลย โครงการระดับพันล้านอาจจะพัง ศักดิ์ศรีที่วาดฝันไว้อาจจะจบ และที่มันเด็ดยิ่งกว่านั้นคือ เรื่องนี้ประเทศไทยเราดันกลายเป็นคนที่คุมเกมแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยสักนิด อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกมมันถึงพลิกได้ขนาดนี้ ฟังกันต่อยาวๆครับ แล้วคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าบทเรียนราคาแพง หน้าตามันเป็นยังไงอ่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เวียดนามเขาเอาคืนแบบเจ็บแสบสุดๆเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า ต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้มันมาจากอะไร ก็อย่างที่หลายคนพอจะทราบกัน กัมพูชา โดยเฉพาะในยุคของฮุนเซนกับลูกชายเขาเนี่ยเขามีความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะหายใจด้วยจมูกของตัวเองครับ คือไม่อยากจะพึ่งพาเวียดนามอีกต่อไป โดยเฉพาะในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางทะเล ที่ตันไหนแต่ไรมาต้องผ่านท่าเรือของเวียดนามตลอด มันเหมือนโดนบีบคออยู่ตลอดเวลาครับ ทั้งช้า ทั้งมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็ต้องอยู่ในกำมือของเขา มันก็เลยเป็นที่มาของโครงการคลองฟูนันเตโชนี่แหละครับ ขุดคลองยาวเหยียด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จากเมืองหลวงพนมเปญให้ทะลุออกอ่าวไทยได้โดยตรงเลย ไม่ต้องง้อใคร ซึ่งก็ได้เงินทุนก้อนมหึมาจากพี่ใหญ่อย่างจีน ที่ก็หวังจะใช้คลองนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ เป็นฐานทัพเรือลับๆ แล้วก็ควบคุมเส้นทางการค้าในภูมิภาคนี้ไปในตัวหืม ฟังดูเผินๆ มันก็ดูดีใช่ไหมล่ะครับ เป็นแผนการที่ทะเยอทะยานดี แต่มันมีปัญหาใหญ่เบิ้ลเริ่มอยู่ข้อหนึ่งครับคุณผู้ฟัง การขุดคลองที่ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เนี่ย มันจะไปเปลี่ยนทิศทางการไหลของน้ำในแม่น้ำโขงทั้งระบบเลย แล้วใครล่ะที่อยู่ปลายน้ำสุดก็เวียดนามนะสิครับ เขาจะโดนผลกระทบไปเต็มๆ น้ำจืดที่เคยไหลลงไปจะหายไปเยอะมาก น้ำเค็มจากทะเลก็จะรุกเข้ามาในแผ่นดิน พื้นที่เกษตรกรรมตรงสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนามทั้งประเทศเนี่ยจะพังพินาศลงได้นะครับ เวียดนามเขาเตือนแล้วเตือนอีก ขอข้อมูลโครงการโดยละเอียด ขอประชุมหารือกันหน่อยได้ไหม แต่กัมพูชาทำยังไงรู้ไหมครับ เมินครับทำเป็นหูทวนลมไม่สนใจ ใช่ อ้างว่าเป็นเรื่องภายในประเทศของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องไปชี้แจงกับใคร นี่แหละครับ คือการจุดไฟเผาตัวเองชัดๆ เพราะคุณกำลังไปเล่นอยู่กับชาติที่ขึ้นชื่อ เรื่องความเด็ดขาด ความอดทน และการวางแผนที่แยบยลที่สุดชาติหนึ่งในอาเซียนเลย และแล้ววันที่กัมพูชาต้องจ่ายค่าความดื้อรั้นของตัวเองก็มาถึง เมื่อคำพูดมันใช้ไม่ได้ผล เวียดนามก็เลยใช้การกระทำสั่งสอนแทนซะเลย เรื่องของเรื่องคือมันมีภาพถ่ายดาวเทียมกับข้อมูลวงในหลุดออกมาสนั่นโซเชียลมีเดียของเวียดนามเลยครับ เขาไม่ได้ส่งทหารมาประชิดชายแดน ไม่ได้ยิงปืนขู่แม้แต่นัดเดียว แต่เขาอนุมัติโครงการที่ต้องเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมวของจริง ผมจะพูดให้ช้าๆช้าๆนะครับคุณผู้ฟัง เวียดนามกำลังสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่ของเขากับเกาะที่ชื่อว่าเกาะเตียนไห่หรือเตียนไห่ไอแลนด์ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่บังเอิญตั้งขวางอยู่ตรงปากทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนันแบบเป๊ะๆเลยครับ โดยถนนที่ว่าเนี่ยมีความยาวถึง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ฟัง นี่คือการถมทะเลเพื่อสร้างเป็นถนนไม่ใช่สะพาน มันคือการสร้างแผ่นดินใหม่ขึ้นมา เพื่อกั้นขวางทางออกสู่ทะเลของคลองฟูนันเอาไว้เกือบทั้งหมด มันเหมือนกับจู่ๆก็มีคนมาสร้างกำแพงคอนกรีตยักษ์ปิดหน้าประตูบ้านคุณนะครับ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรล่ะ อ่าวทะเลที่คลองฟูนันตั้งใจจะไหลออกมา ถูกปิดตายไปแล้วเรียบร้อย มันจะเหลือแค่ช่องแคบเล็กๆ เล็กมากๆมากๆๆอยู่ทางฝั่งตะวันตก แล้วคุณผู้ฟังทายสิครับว่าทิศทางนั้นน่ะมันคือฝั่งของประเทศอะไร ถูกต้องครับ มันคือฝั่งประเทศไทยของเรานี่เอง แปลว่าอะไร แปลว่าโครงการมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ของกัมพูชาเนี่ย ต่อให้ขุดจนเสร็จสมบูรณ์ เรือสินค้าก็ไม่สามารถแล่นออกสู่ทะเลใหญ่ได้โดยตรงอีกต่อไป ต้องอ้อม ต้องไปลัดเลาะผ่านช่องแคบเล็กๆ ที่ทั้งอันตรายและเสียเวลา ส่วนเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเลย หมดสิทธิ์เข้า ความฝันที่อยากจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แห่งใหม่ของภูมิภาค พังทลายลงในพริบตา โอ้ย นี่คือการตอบโต้ด้วยวิศวกรรมศาสตร์ล้วนๆครับ ไม่ต้องรบ แต่เจ็บยิ่งกว่าโดนกระสุนปืนซะอีก คือการเอาคืนที่สาสมและสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว แล้วไทยก็มาเราละครับ เราอยู่ตรงไหนในเกมกระดานนี้ ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ฟังเราอยู่ในจุดที่ดีที่สุด อยู่ในจุดที่ได้เปรียบแบบสุดๆ งานนี้มันเหมือนเวียดนามเป็นคนชงลูกมาให้ แล้วไทยเรารออยู่หน้าประตูเลยครับ เพราะว่าไอ้ช่องแคบเล็กๆ ที่เหลืออยู่แค่ช่องเดียวนั่นน่ะ มันบีบบังคับให้เรือทุกลำที่ออกจากคลองฟูนัน ต้องวิ่งผ่านน่านน้ำในอ่าวไทย ใกล้ๆกับพื้นที่ของเรา ซึ่งมันหมายความว่าอย่างไร ข้อแรกเลย อำนาจการต่อรองมันจะย้ายมาอยู่ในมือของไทยเราโดยปริยาย เราจะกลายเป็นผู้ควบคุมเส้นทางเดินเรือเส้นนี้ไปเลย ข้อ สอง โอกาสทางเศรษฐกิจครับท่าเรือในภาคตะวันออกของไทยจะได้อานิสงส์ไปเต็มๆ เรือที่อยากจะเดินทางแบบสะดวกสะดวก อาจจะต้องแวะมาใช้บริการที่บ้านเราแทน และข้อที่ สาม เรื่องความมั่นคง เราจะสามารถรับรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเรือทุกลำที่ผ่านเข้าออกจากคลองนี้ได้ทั้งหมด โดยเฉพาะเรือของจีน นี่คือการผนึกกำลังกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายครับคุณผู้ฟัง เวียดนามเขาแก้ปัญหาของเขา แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นการมอบแต้มต่อมหาศาลให้กับประเทศไทยไปซะอย่างนั้น